สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้ Google Drive จัดการไฟล์เพื่อการทำงานออนไลน์ร่วมกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาทำความรู้จักกับ Google Drive กันก่อนค่ะ Google Drive ก็คือโปรแกรม Cloud Storage นั่นเองนะคะ ที่ทาง Google ได้พัฒนาให้เราได้ใช้งานฟรีนะคะ โดยมีพื้นที่ให้ใช้ฟรีจำนวน สิบห้า กิกด้วยกันค่ะ ในส่วนของ Cloud Storage นะคะ ก็คือการเก็บข้อมูลบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในโลกออนไลน์นะคะ ที่เราเรียกว่า Cloud โดยผ่านการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในการเรียกดูและใช้งานค่ะ เราสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ภาพไฟล์หนังนะคะ ไฟล์วิดีโอ เพลง หรือแม้กระทั่งไฟล์เอกสารลงใน Google Drive ได้นะคะ อีกทั้งยังสามารถแชร์ไฟล์เหล่านี้ให้กับเพื่อนๆได้นะคะ ซึ่งหลักการทำงานของมันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการแชร์ผ่านทางอีเมลนั่นเองนะคะสำหรับขั้นตอนการใช้งาน Google Drive นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนจะต้องมีบัญชี Gmail กันก่อนค่ะ ให้ทุกคนทำการล็อกอินนะคะ เข้าใช้งาน Gmail นะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะ กดไปยังตารางนะคะที่แสดง Google App นะคะ แล้วก็ให้เข้าไปที่ Drive นะคะ หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ หลักการใช้งานนะคะ ก็จะมีในส่วนของการอัปโหลดไฟล์แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการอัปโหลดไฟล์กันก่อนนะคะ ให้ทุกคนนะคะกดไปยังไอคอนทางซ้ายมือที่ขึ้นว่า News นะคะ เดี๋ยวจะอัปโหลดไฟล์ไปที่ไฟล์อัปโหลดค่ะ จากนั้นก็ให้ไปเลือกนะคะว่าเราจะแชร์ไฟล์ไหน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์ไฟล์รูปภาพนะคะ ให้กดไฟล์ที่เราต้องการจะอัปโหลดนะคะ จากนั้นกด Open ไอคอนทางด้านล่างนี้นะคะ เป็นการแสดงสถานะการอัปโหลดนะคะ ถ้าขึ้นเครื่องหมายถูกสีเขียวแบบนี้นะคะ หมายความว่าไฟล์เราเนี่ยอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหากเพื่อนๆต้องการแชร์ไฟล์จำนวนเยอะๆนะคะ ในรูปแบบโฟลเดอร์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยการเลือกการอัปโหลดประเภทอัปโหลดโฟลเดอร์นะคะ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะอัปโหลด จากนั้นก็กดอัปโหลดได้เลยนะคะ หรือถ้าจะให้ง่ายกว่านั้นนะคะ จะเป็นลักษณะของการลากโฟลเดอร์ แล้วก็มา drop ลงใน Google Drive แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่การอัปโหลดก็ให้ผู้ใช้งาน ระวังในเรื่องของความจุนิดนึงนะคะ เพราะว่า ทาง Google Drive มีหน่วยความจำให้แค่ สิบห้า กิกเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นลักษณะของการแชร์ไฟล์ให้กับเพื่อนๆนะคะ สมมุติว่าเราต้องการจะแชร์รูปภาพนี้ให้กับเพื่อนนะคะ ก็ให้ ทำการคลิกที่รูปนะคะ โดยการคลิก ขวาหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นให้ไปตรงคำว่า get link ค่ะ มันก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้ทำการ copy link ค่ะ เมื่อ copy link แล้วนะคะ เราก็ นำลิงก์นี้นะคะ ไปส่งให้กับเพื่อนที่เราต้องการจะแชร์ไฟล์ด้วยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนของเรานะคะก็สามารถที่จะกด ลิงก์นี้เข้าไปเพื่อดู ไฟล์เอกสารของเราได้นะคะ ทีนี้ ในส่วนของการดาวน์โหลดไฟล์จาก Google Drive นะคะ อย่างเช่นว่าเพื่อนต้องการที่จะดาวน์โหลดไฟล์ของเรานะคะ ก็ให้เข้าไปอย่างลิงก์ Google Drive ที่เราส่งไป เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นไฟล์รูปภาพ อันนี้ที่เราส่งไปให้เพื่อนนะคะ ถ้าเราต้องการจะเก็บไฟล์นี้ลงในเครื่องนะคะ เราก็ทำการกดดาวน์โหลด เพื่อเซฟไว้ในเครื่องได้เลยค่ะ ตอนนี้รูปภาพนี้ก็ถูกเซฟลงมายังเครื่องของเราแล้วนะคะ ลักษณะของการใช้งาน Google Drive นะคะ ไม่ยากแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่สนใจเริ่มต้นใช้งานนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ